เกียร์มันสูงเกิน
เออมันบูทก่อน พอ ไปทางไหน
เพราะ ที่ง่ายที่สุด
ร้านกาแฟ
ขึ้นไปเนี่ยนะ
อืม
ตรงนี้ไม่ง่ายเหรอ
มีสองเนินเล็ก
ตรงเนี้ยเหรอ
ๆลงนู้นเอาไปตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆมันสองกิโลเอง
ไปทำอะไรตรงนี้
ทิวทัศน์ไง
อ๋อไป กูว่านะไปตรงนี้สองกิโลกลับอีกเป็นสี่กิโลใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง แล้วก็ไปร้านกาแฟก็กลับถ้าไหว เฮ้ยเหี้ย ใส่ไม่เป็นแล้วเนี่ย บักทำอะไรกูบอกแล้ว ทำอะไรฮะ กูบอกให้ระวัง ไอ้ห่า
กูบอกแล้วว่ากูไม่กิน
กูบอกมึงขึ้นเนินมึงก็อย่าใส่คิดดิวะ ไอ้กูหนักกว่ากูดิวะไอ้นี่ ไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กูกินขนมอยู่ อายเขา
กินก่อนพี่กินก่อน เติมพลังก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาลองก่อนครับ
ครับผม ปั่นยากไหมครับวันนี้
อะไรนะครับ
ปั่นยากไหมครับ
ผมไม่ได้ปั่นนานแล้วเพิ่งมาปั่นเนี่ยครับยากอยู่ ปั่นนี่ยังไม่เป็นกันอยู่ครับตอนนี้ อันมาอันมาอีลมนะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบเดี๋ยวมันก็ล้มอีกหรอกไป